ที่ มันน่าหัวก็คือคำว่าวัฒนะเนี่ยถ้าเอาคำบาลีเป็นหลัก ภาษาไทยยืมคำบาลีมาใช้วัฒนะวัฒนะ เนี่ยคำนี้มัน มันแปลว่ามากขึ้นเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีความหมายว่าดีว่าวิเศษประเสริฐมีความหมายแต่ว่ามากขึ้นมากขึ้น ถ้าหญ้ามันรกขึ้นมาเขาก็เรียกว่ามันวัฒนาเหมือนกัน ผมบนหัวมันรกขึ้นมาก็เรียกวัฒนาเหมือนกันเพราะมันมีแต่ ความหมายว่ามากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเอาคำนี้มาใช้มันถูกแล้ว มันไม่ได้มีความหมายชัดว่าจำเป็นที่สุดมีประโยชน์ที่สุด มันเป็นกลางๆ แต่มันก็ ถูกใจคนถูกใจคนถูกใจกิเลสของคนถูกใจความโง่ของคนมันก็มากขึ้นมากขึ้น แล้วเอาคนป่าสมัยนั้นซึ่งไม่มีแม้แต่ใต้หรือตะเกียงมีแต่สุมไฟอยู่นี่ มาเห็นไฟฟ้าอย่างนี้ก็คิดว่าพี่มันพิเศษคนละโลกคนละชนิดเป็นสวรรค์เป็นเทวดาเป็นอะไรไป ถ้าคนป่าสมัยนู่นมาดูการเป็นอยู่ของคนสมัยนี้มันก็เรียกว่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะเรียกเป็นสวรรค์เป็นแล้วแต่มันจะเรียกก็จะเรียกออกมาอย่างหนึ่งเสมอ ที่เราก็คิดดูว่า อย่าให้มันเกิน มันก็จะไม่มีปัญหา เดี๋ยวนี้มันเกินมันก็มีปัญหา ที่มันจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็เรื่องวัฒนธรรมทางยูกยาทางอนามัยนี่เป็นวัฒนธรรมที่จะไม่เกิน แต่มันก็เกินเดี๋ยวนี้มันก็ได้เกินแล้ววัฒนธรรมทางยูกยานี่มันก็เกินแล้ว เกินจำเป็นเกินพอดีจนกลายเป็นเพื่อสวยงามจนกลายเป็นเพื่อส่งเสริมกามารมณ์ส่งเสริมอะไรไป ไอ้เรื่องอายุยาไอ้เรื่องนี้ การบำบัดโรคอนามัยมันเกิน มันวัฒนธรรม มันเกินน้อยกว่าผู้อื่นส่วนเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่องเล่นเรื่องหัวเรื่องใช้ไม้สอยนี่มันเกิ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 น จนเดี๋ยวนี้ก็คำนวณดูเองแต่มันมีรถยนต์กี่ล้านคันในโลกที่มันมนุษย์สร้างขึ้นมา แต่ก่อนนี้มันไม่ได้มีมันก็อยู่ได้ แล้วมันก็เป็นพ่อเป็นแม่ของคนเดี๋ยวนี้นั่นแหละทำไมมันอยู่ได้ทำไมมันไม่ตายเนี่ย วัฒนธรรมนี่มันไม่ได้พิสูจน์ว่าจำเป็น จำเป็น มันเพียงแต่ทำให้มันเกิน ผมก็รู้สึกอยู่เสมอเลยว่ามัน มันเกิน แล้วขนบธรรมเนียมประเพณี มันนิยมกันแล้วมันก็ทำให้เกินโดยไม่รู้สึกตัว นี่เราก็ไม่ต้องการจะมีสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ต้องการจะมี แต่ก็โดยวัฒนธรรมมันก็มีมาเอามาให้แล้วมันเกิดแล้วมันเป็นเรื่องบ้าทั้งนั้น นี่ผมจะพูดโดยความรู้สึกจริงใจไม่เป็นเรื่องบ้านะมันไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ แต่แล้วมันก็มี แต่แล้วมันก็ได้มี ตามประเพณี หรือจะเรียกว่าวัฒนธรรมก็ได้ สิ่งเหล่านี้เอาไปทิ้งได้หมดก็ได้ และไม่ตรงตามพุทธประสงค์ด้วย พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ทำกับท่านอย่างนี้ แต่แล้ววัฒนธรรมบ้าๆนี่มันได้เกิดขึ้นในโลกนี่ยกตัวอย่างที่นี่นิดเดียวที่อื่นๆก็ทั่วไปหมด ที่มนุษย์มันต้องทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ มันจะเป็นของแปลกประหลาดมหัศจรรย์ส่งเสริมความรู้สึกเกินความพอดี ก็เรียกว่าวัฒนธรรม เครื่องถ้วยเครื่องชามรามไหเครื่องลายครามเครื่องเบญจรงค์เครื่องอะไรต่างก็เรียกว่าวัฒนธรรม ซึ่งมันไม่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 ได้จำเป็นแก่ชีวิต มันใช้กะโหลกกะลาก็ได้หรือถ้าไม่กะโหลกกะลาก็ถ้วยชามธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องทำให้ประณีตวิเศษจนชิ้นเดียวราคาตั้งหมื่นตั้งแสน ถ้วยชามกระเบื้องลายครามอะไรเหล่านี้ชิ้นเดียวตั้งแสน มันก็บ้าแสน นี่เรียกว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมคุณ บวชแล้วคุณเป็นอยู่อย่างต่ำสิคุณจะรู้ว่าไอ้วัฒนธรรมมันเป็นเรื่องบ้า บวชแล้วอย่างนี้ขอให้เป็นอยู่ได้อย่างต่ำเถอะ เขาเอาถ้วยราคาแสนมาให้ ขว้างหน้าเลย นั่นจึงจะถูกกับคำว่าวัฒนธรรม แต่เราก็ไม่ได้ทำใช่ไหมเราก็ทำไม่ได้แล้วบางทีเราก็ปล่อยเขาวางไว้ทิ้งไว้รกรกไปหมดเลยรกไปหมด จนผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่เหมือนกัน จะบ้าไปคนเดียวก็มันก็ทำไม่ถูก มันก็รกไปด้วยของที่ไม่จำเป็นที่เขามาวางไว้ให้มาวาง สิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ไม่เกื้อกูลแก่การศึกษาไม่ตรงตามพระพุทธประสงค์ ผมเขียนไว้บทหนึ่งว่ายิ่งมาจัดอะไรที่หน้าที่บูชาอย่างนี้เท่าไรยิ่ง ยิ่งทำให้เป็นไสยศาสตร์เท่านั้นนะ ให้คล้ายกับพระพุทธเจ้าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยู่ที่นี่ต้องการของอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใครมาจัดมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็กลายเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไปไม่ใช่พุทธศาสตร์ มีแต่พระพุทธรูปองค์เดียวก็พอ ไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ ถ้าเก่งจริงพระพุทธรูปไม่ต้องมีก็ได้ นั่นแหละคือคือถูกต้องที่สุด นี่มันเป็นของเกิดทีหลังแล้วก็มีเกินมีมากขึ้นจนเกินจน แต่แล้วมันก็เป็นประเพณี มันก็เลยมีทำกันมา นี่ถ้าเรามารู้จักการเป็นอยู่อย่างต่ำเป็นอยู่อย่างต่ำอย่างที่เราต้องการให้คุณเป็นอยู่ในสวนโมกอย่างชีวิตต่ำๆ คนจะจะรู้สึกได้เองว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องเกิน มันก็เกิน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 จนเป็นเหมือนกับบ้า สร้างปัญหายุ่งยาก มากมายขึ้นมา อย่างที่สมัยใหม่อย่างที่เขาอยู่กันอย่างสมัยใหม่ต้องมีนั่นต้องมีนี่ต้องมีตึกหลังเดียวไม่พอต้องหลายหลังต้องมีรถยนต์คันเดียวไม่พอต้องหลายคัน ในบ้านในเรือนต้องมีตู้เย็นตู้เดียวไม่พอต้องหลายตู้อะไรมันก็แล้วแต่ มันก็เกินเกินยิ่งกว่าเกินนั่นเขาเรียกว่าวัฒนธรรม คนโง่ยิ่งหลงว่าวัฒนธรรม คนฉลาดเท่านั้นนะที่จะค่อยๆรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกิน แต่นี้เราตามก้นฝรั่งเว้ยตามก้นฝรั่ง ฝรั่งมันนำหน้าในทางเกินในทางเกินให้ดูให้เห็น สะดวกสบายวิเศษสวยงามอะไรยิ่งขึ้นไอ้คนไทยมันก็โง่ไปตามก้น ไม่แต่คนไทยชาติอื่นก็เหมือนกันชาติเล็กทั้งหลายชาติล้าหลังทั้งหลายก็ตามก้น เดี๋ยวนี้เขาสร้างตึก ร้อย ยี่สิบชั้นสูงสามเส้น ข่าว ไอ้ตึกวันก่อนเอ็มไพร์สเตทนั้นเป็นลูกเด็กเด็กๆเลย นี่มันสร้างใหญ่ๆกันนั่นมาก นวัฒนธรรม มันเกินหรือไม่เกิน